ทำอะไรกันอ่ะ
ป๊อป
ทุเรศทั้งคู่ กวาง นี่คุณชอบตีฉิ่งเหรอฮะ
เปล่า มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะป๊อป
ดูดดื่มจนลิ้นพัน ยังบอกว่าไม่มีอะไรเงี้ยเหรอ คุณคิดว่าผมโง่ ผมเป็นควายมากไงฮะ
คุณใจเย็นๆก่อนนะป๊อป เราสองคนก็ แค่
ป๊อก แล้วนายจะโมโหทำไมอ่ะ หรือว่านายกับกวาง เป็นอะไรกันฮะ
คือ เป็น
เป็นผัวเมียกัน
ป๊อป กวางเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าเรื่องระหว่างเราสองคนนะให้เก็บเป็นความลับ
กวาง นี่เธอคบเราสองคนในบริษัทเดียวกันเลยเหรอ
เพื่ออะไรกวางฮะ ชอบใครเนี่ยก็คบแค่คนเดียวดิทำไมต้องคบพร้อมกันทั้งสองคนด้วยฮะ
พอ จะดราม่ากันอีกนานไหม เดี๋ยวถ้าคุณเอเขาไม่ได้ยินเข้าอ่ะ พวกเราสามคนได้จบเหตุกันแน่
ก็ดี จะได้จบประเด็นรักสามเศร้าไปเลยไง
ทำอะไรกันอะ พวกเธอสามคน มาทำอะไรที่ห้องน้ำพร้อมกัน
เออ
ฉันถามว่าเข้ามาทำอะไรในห้องน้ำพร้อมกันสามคน
เออพอดีว่าช่วงเนี้ยค่ะออฟฟิศของเรามันร้อนมากเลยค่ะ ซินก็เลยชวนกวางมาอาบน้ำอะค่ะเพราะว่ากลัวมีคนมาแอบดูอะค่ะคุณเอ
เหรอ อาบน้ำ หรือว่าตีฉิ่งกันแน่
นี่พวกเธอสองคนแอบคบกันเหรอ
ไม่ใช่สองคนครับ ซินคบกับกวาง และกวางก็คบกับผมด้วย
แต่งตัวให้เรียบร้อย แล้วไปพบฉันที่ห้องประชุม บ่ายโมงตรงทุกคน
มาแล้วค่ะที่รัก
ทำไมมาก่อนเวลาล่ะ หืม
<laughs> ก็ถ้าเขามาตรงเวลา เขาก็ไม่ได้มากอดตัวเองแบบนี้สิ เดี๋ยวคนอื่นเขาก็รู้เรื่องของเราหมดหรอก อีกอย่างหนึ่งเขาก็กลัวตัวเองงอนไง
แล้วทำไมเขาต้องงอนด้วยล่ะ มีอะไรหรือเปล่า
<laughs> นั่นน่ะสิเนาะทำทำทำไมตัวเองต้องงอนด้วยอ่ะ นี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย นี่เนี่ยเรื่องอย่างเงี้ย
อย่าดื้อนักสิ อาบน้ำกับคนอื่นน่ะ มันไม่ดีนะ เขาห่วง หรือว่า กวางจะชอบซินจริงๆ
ไม่นะที่รัก เขาไม่ได้ชอบซินเลยนะ เขาอะรักตัวเองจะตาย ตัวเองเชื่อใจเขานะ นะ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 
ได้ยินชัดแล้วใช่ไหม
ซิน
ชัดค่ะ ชัดมากด้วย
เข้ามานั่งก่อนสิ จะได้คุยกันให้รู้เรื่อง ตกลง เธอกับกวาง เป็นอะไรกัน
เป็นแฟนกันค่ะ
ไม่จริงนะคะคุณเอ คือกวางกับซินเลิกกันตั้งนานแล้วค่ะ แล้วตอนนี้กวางก็เป็นแฟนคุณเอยังไงล่ะคะ
อะไรกันนะกวาง เลิกกันตอนไหน ทำไมกวางทำแบบนี้กับซีนอะ
เงียบ ฉันไม่ได้อนุญาตให้ใครพูด ป๊อป เข้ามานั่งนี่สิ พวกเธอรู้ใช่ไหม ว่ากฎของบริษัท คือห้ามคบกันในที่ทำงาน เพราะมันจะทำให้เกิดปัญหา
รู้ค่ะ พวกเราสองคนก็เลยแอบคบกัน เพราะไม่อยากให้ใครรู้
แล้วนายล่ะป๊อป รู้ใช่ไหม
รู้ครับ แต่ กวางเขาเข้ามาตีสนิทกับผมก่อน แล้วเราสองคน ก็ตกลงเป็นแฟนกันครับ
แล้วเธอล่ะกวาง อยากจะพูดอะไรก็พูดมา
คุณเอคะเรื่องทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเอคิดเลยนะคะคือกวางอ่ะไม่ได้รักซินแล้วก็ไม่ได้รักป๊อปด้วยค่ะ แล้ว กวางอ่ะ รักแต่คุณเอนะคะ แล้ว ตอนนี้ คุณเอ ไล่ซินกับป๊อปออกไปเลยค่ะคุณเออย่าไล่กวางออกเลยนะคะ
<laughs> นี่เธอคิดว่าฉันโง่เหรอ เรื่องแบบเนี้ย ทำไมฉันจะไม่รู้ ที่เธอเข้ามาหาฉัน มาอ่อยฉันทุกวันทุกวัน เพราะว่าเธอรู้ว่าฉันชอบผู้หญิง แล้วเธอเองเนี่ย ก็อยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เธอไม่ได้รักฉันหรอก เพราะว่าขนาดคนที่เขารักเธอมากที่สุด เธอยังกล้าหักหลังเขาได้เลย
แต่คุณเอคะ กวางรักคุณเอจริงๆนะคะ
ไม่ต้องพูดมาก อะ เซ็นซะ แล้วก็ออกจากบริษัทฉันไป เพราะว่าเธอสามคน ทำผิดกฎบริษัท
เธอนี่มันโคตรชั่วเลยกวาง
อืม เห็นไหมคะที่รัก ตอนเนี้ยซินก็ยอมเลิกกับเขาแล้วอะ แล้วป๊อปอะก็ออกไปจากชีวิตเขาแล้วอะ ตอนเนี้ยเขาโสดเต็มตัวแล้วนะ แบบเนี้ยเราก็กลับมาคบกันได้แล้วอะสิคะ
<sighs> เธอนี่มัน คาสโนวีฝึกหัดจริงๆเลยอะ เธอคิดเหรอว่าคนอย่างฉันเนี่ย จะจริงจังกับเธอ เด็กฝึกงานใหม่ๆ มีตั้งเยอะตั้งแยะ ที่ฉันกินกรุบๆเธอเนี่ย มันก็แค่ snack box ที่พอฉันกินเสร็จ ฉันก็โยนทิ้งไป เด็กน้อยเอ้ย
นี่ อีคุณเออีบ้า นี่คุณนายฉันแล้วอ่ะคุณก็จะทิ้งฉันไปง่ายๆแบบนี้เหรอ
มันก็ไม่ง่ายนะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวฉันโอนค่าตัวเธอที่นอนกับฉันเมื่อคืนให้ โอเคไหม ออกไปได้แล้วป่ะ อืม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  อย่ากรีดเสียงดังนะ อายพนักงานคนอื่นเขาบ้าง เดี๋ยว กลับมาเซ็นก่อน มีสติหน่อย